ป่าชุมชนบ้านแม่เชียงรายลุ่มเนี่ยแต่ก่อนเนี่ยมันมีความอุดมสมบูรณ์มากนะครับเป็นทำเลอยู่ เป็นที่ราบลุ่มแม่น้ำวังนะครับทำเลที่ดีก็เลย มีชาวบ้านอพยพมานะครับมาทำมาหากินที่นี่ ตอนแรกเริ่มเนี่ยเรา ขอจดทะเบียนพื้นที่ป่าชุมชนนะครับทั้งหมด 2,500 ไร่นะครับ พอตอนหลังเนี่ยเราขอจดทะเบียนต่ออายุนะครับก็เลยได้ขยายพื้นที่ตอนนี้เรามีพื้นที่ที่เราดูแลเนี่ย 24,000 ไร่นะครับ อย่างจุดเด่นของป่าชุมชนบ้านแม่เชียงรายลุ่มเนี่ย ที่เห็นได้ชัดเลยก็คือว่าสภาพป่าเราเป็นป่าเต็งรังนะครับเป็นป่าพื้นราบแล้วก็มีความหลากหลายของพันธุ์พืชแล้วก็ยังมีความหลากหลายของระบบนิเวศนั่นคือมีสัตว์ต่างๆเนี่ยเยอะนะครับ ที่ชาวบ้านเรา เห็นความสำคัญก็คือเรื่องของปลวกในธรรมชาติในป่าของชุมชนบ้านแม่เชียงรายลุ่มเนี่ย มีเยอะมากนะครับมีทุกพื้นที่หันไปทางไหนก็เจอแต่จอมปลวกเพราะปลวกเป็นสัตว์ที่ช่วยย่อยสลายใบไม้นะครับแล้วปลวกก็ยังเป็นผู้ทำให้เกิดเห็ดชนิดต่างๆนอกจากของป่าสัตว์ป่าต่างๆแล้วนะครับทีนี้เรายังมีภูมิปัญญาชาวบ้านอีกตัวหนึ่งนะครับเรียกว่า ขนมมะพร้าวเต่านะครับซึ่งได้จากป่าชุมชนนะครับ นอกจากชาวบ้านแม่เชียงรายลุ่มเนี่ยจะเห็นความสำคัญของผืนป่าของบ้านเราแล้วนะครับก็ยังมีความสนใจที่จะใช้พลังงานทดแทนนะครับไม่ว่าจะเป็นโซลาร์เซลล์หรือว่าแก๊สชีวภาพชีวมวลจาก เศษอาหารเศษมูลสัตว์
ในพื้นที่ป่าชุมชนของบ้านแม่เชียงรายลุ่ม สามารถกักเก็บคาร์บอนได้ 6.22 ตันต่อไร่ ถ้ารวมเป็นทั้งหมด 24,000 ไร่ก็ทำให้โลกของเราลดภาวะโลกร้อนเพิ่มมากขึ้นครับ เรามองเห็นว่าป่าชุมชนแห่งนี้นะครับ เป็นเหมือนกับตู้กับข้าวหรือว่าซูเปอร์มาร์เก็ตของชุมชน ฉะนั้นการใช้ประโยชน์มันจะต้องสืบทอดไปยังชั่วลูกชั่วหลาน
ก็อยากให้ทุกคนนะครับหันมาดูแลป่านะครับเพราะป่าเนี่ย คือปอดของเรานะครับคืออากาศที่เราหายใจเข้าไปทุกวันนี้การดูแลป่านะครับมันก็คือการดูแลสุขภาพของเราเองนี่คืออากาศบริสุทธิ์ที่เราต้องหายใจเข้าไปทุกวันนะครับเพราะฉะนั้น เราต้องดูแลเขาแล้วเขาก็จะได้ดูแลเราครับ